ถ้าคุณรู้ว่าคุณยายผู้ร่ำรวยแอบปลอมตัวเป็นพนักงานโรงอาหารเพียงเพื่อทดสอบใจลูกสะใภ้คุณคิดว่าผลลัพธ์จะเป็นเพียงคำโกหกหรือคือการเปิดโปงความลับที่ทำให้ทั้งครอบครัวสั่นสะเทือน คุณยายสวมผ้ากันเปื้อนเก่าและหมวกสีขาวธรรมดา ในโรงอาหารสว่างด้วยแสงไฟนีออนที่สะท้อนบนพื้นกระเบื้องเงาวับ เสียงช้อนกระทบจานดังเป็นจังหวะพร้อมกับกลิ่นอาหารร้อนที่อบอวลไปทั่ว มือของคุณยายค่อยๆตักแกงร้อนใส่ถาดด้วยท่าทีอ่อนโยน ไม่มีใครรู้เลยว่าหญิงชราที่ดูธรรมดาคนนี้คือเศรษฐีนีผู้ลึกลับ ลูกสะใภ้เดินเข้ามาในแถวอย่างรีบร้อนเสื้อผ้าหรูหราทำให้เธอดูต่างจากคนอื่น สายตาของเธอเต็มไปด้วยความไม่พอใจเมื่อเห็นว่าคนเสิร์ฟเป็นหญิงแก่ที่ดูเหน็ดเหนื่อย เธอขมวดคิ้วพูดเสียงห้วนว่าอาหารดูไม่น่ากิน หัวใจของคุณยายกระตุกแต่รอยยิ้มยังไม่เลือนจากใบหน้า ความเงียบชั่วขณะหนึ่งแผ่คลุมโรงอาหารราวกับทุกคนหยุดหายใจ เสียงเก้าอี้ขูดพื้นดังลั่นเมื่อมีคนหันมามองเหตุการณ์ตรงหน้า กลิ่นแกงร้อนที่เคยหอมกลับกลายเป็นกลิ่นฉุนที่กดดันบรรยากาศ ลูกสะใภ้ผลักถาดอาหารกลับมาอย่างไม่เกรงใจน้ำแกงกระเซ็นเปื้อนโต๊ะ คุณยายรู้สึกถึงความเย็นของเหงื่อที่ซึมลงหลังคอ ในดวงตาของเธอวาววับด้วยสิ่งที่ไม่มีใครทันสังเกต เสียงหัวใจเต้นแรงดังในอกเหมือนกลองกระหน่ำ ความโกรธปะปนกับความผิดหวังแทรกเข้ามาแทนที่ความอ่อนโยน โต๊ะใกล้เคียงสั่นสะเทือนเบาๆเมื่อถาดกระแทกแรงเกินควร ทุกสายตาเริ่มหันกลับมาจับจ้องลูกสะใภ้ที่ยืนนิ่งด้วยความหงุดหงิด คุณยายกำหมัดแน่นใต้ผ้ากันเปื้อน บรรยากาศในโรงอาหารเปลี่ยนเป็นเงียบงันอึดอัดจนแทบหายใจไม่ออก ความจริงที่ซ่อนอยู่กำลังจะถูกเปิดเผยออกมาในเวลาที่ไม่มีใครทันตั้งตัวเสียงรองเท้าส้นสูงของลูกสะใภ้กระทบพื้นดังชัดเจนในความเงียบ เธอยกคางสูงขึ้นสายตาเต็มไปด้วยการดูแคลน คุณยายหายใจเข้าลึกกลิ่นเหล็กจากหม้อสแตนเลสผสมกับไออาหารร้อนตีขึ้นจมูก ร่างกายสั่นไหวเล็กน้อยแต่ภายในหัวใจกลับแข็งแกร่งกว่าที่เคย มือที่สวมถุงพลาสติกขาวค่อยๆวางทัพพีลงบนขอบหม้อ เสียงกระทบโลหะก้องกังวานไปทั่วโรงอาหาร ลูกสะใภ้สะดุ้งเล็กน้อยราวกับสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ไม่ปกติ คุณยายเงยหน้าขึ้นเต็มที่แสงไฟสะท้อนเข้าตาคมที่เคยซ่อนความลับ เสี้ยววินาทีนั้นผู้คนรอบข้างเริ่มซุบซิบเสียงเบาๆคล้ายกระแสลมพัดผ่าน ลูกสะใภ้ก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวความมั่นใจที่เคยมีเริ่มสั่นคลอน เธอรู้สึกได้ถึงความเย็นแล่นผ่านแผ่นหลังแม้โรงอาหารจะอบอ้าว สายตาของคุณยายเหมือนแทงทะลุหัวใจสะกดให้ยืนแข็งอยู่กับที่ ทุกการเคลื่อนไหวช้าลงราวกับเวลาในห้องนี้กำลังถูกบีบอัด เสียงหัวใจลูกสะใภ้ดังขึ้นเองในโสตประสาทคล้ายก้องไปทั่วทั้งห้อง ความลับกำลังจะถูกเผยออกมาด้วยถ้อยคำที่ไม่มีใครคาดคิดริมฝีปากของคุณยายขยับช้าๆ เสียงแหบต่ำแต่หนักแน่นหลุดออกมา เจ้ารู้หรือไม่ว่าใครยืนอยู่ตรงหน้าเจ้า โรงอาหารทั้งห้องเงียบลงจนได้ยินเพียงเสียงไฟฟ้าจากหลอดนีออนที่กระพริบ ลูกสะใภ้เบิกตากว้างร่างกายแข็งค้างเหมือนถูกตรึงไว้ มือที่ถือกระเป๋าหนังหลุดสั่นจนเกือบหลุดจากกำมือ คุณยายก้าวออกจากหลังเคาน์เตอร์กลิ่นผ้ากันเปื้อนอับชื้นผสมกลิ่นสบู่ราคาถูกลอยติดตาม รองเท้ายางที่เธอสวมกดลงบนพื้นดังเอี๊ยดทุกย่างก้าว ความเย็นแล่นผ่านสันหลังของลูกสะใภ้ราวกับมีเงาดำทาบทับลงมา คุณยายยกมือขึ้นดึงหมวกพนักงานออกอย่างช้าๆ เส้นผมสีเงินเป็นเงางามกระจายออกมาในแสงไฟ ผู้คนรอบตัวเริ่มร้องอุทานเบาๆบางคนยกมือปิดปาก ลูกสะใภ้ก้าวถอยหลังชนโต๊ะด้านหลังเสียงแก้วน้ำล้มแตกกระจาย ไอน้ำร้อนจากหม้อแกงยังคงลอยคลุ้งแต่กลับกลายเป็นม่านควันบังสายตา คุณยายก้าวเข้ามาใกล้อีกหนึ่งก้าว แววตาที่เคยอ่อนโยนกลับกลายเป็นดั่งคมมีดที่เฉือนลึกลงไปในใจคนมองเสียงรองเท้ายางของคุณยายหยุดลงตรงหน้าโต๊ะที่ลูกสะใภ้พิงไว้ ทุกสายตายังคงจับจ้องเหมือนถูกดึงด้วยแรงลึกลับ ลูกสะใภ้ตัวแข็งมือที่กำแน่นจนเล็บจิกลงฝ่ามือเริ่มมีเหงื่อชุ่ม คุณยายโน้มตัวลงเล็กน้อยลมหายใจอุ่นแต่หนักแน่นกระทบผิวแก้มอีกฝ่าย ข้าคือเจ้าของบ้านที่เจ้าอาศัยอยู่ เสียงนั้นดังก้องในหูราวกับก้องสะท้อนในกำแพงโรงอาหาร ลูกสะใภ้เบิกตากว้างร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกกระชากสติ ภาพหญิงชราธรรมดาแปรเปลี่ยนเป็นร่างของผู้ทรงอำนาจในความรู้สึก ความร้อนจากหม้อแกงที่เดือดพล่านดูเหมือนใกล้เข้ามา ไอน้ำลอยคลุ้งเหมือนม่านควันห่อหุ้มความจริงที่เพิ่งถูกเปิดเผย ลูกสะใภ้รู้สึกถึงหัวใจที่เต้นแรงจนเจ็บแน่นในอก เสียงช้อนที่ตกลงบนพื้นดังแหลมเสียดแทงบรรยากาศ ความอับอายความหวาดกลัวและความตกใจถาโถมเข้ามาพร้อมกันจนแทบหายใจไม่ออก คุณยายยืนตรงมองลงมาด้วยสายตาที่เฉียบขาด ทุกคนรอบข้างยังคงเงียบรอคอยสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปอย่างไม่กระพริบตาลูกสะใภ้กัดริมฝีปากจนเลือดซึม เธอพยายามหาคำพูดแต่เสียงกลับติดค้างอยู่ในลำคอ ความร้อนจากไอน้ำทำให้ดวงตาแสบน้ำตาเริ่มเอ่อคลอโดยไม่รู้ตัว คุณยายก้าวถอยออกหนึ่งก้าวแต่สายตายังคงตรึงแน่นไม่ปล่อย เจ้ามองข้าเป็นเพียงหญิงแก่สกปรกในโรงอาหาร เสียงเข้มแต่ชัดเจนสะท้อนก้องในอากาศ ลูกสะใภ้สะดุ้งเหมือนถูกฟาดด้วยแส้ที่มองไม่เห็น ผู้คนรอบตัวเริ่มหายใจเบาราวกับกลัวเสียงตนเองจะทำให้บรรยากาศแตกสลาย กลิ่นอาหารที่เคยชวนหิวกลับกลายเป็นกลิ่นขมฝาดคละคลุ้งในลำคอ ลูกสะใภ้ก้มหน้าลงเหงื่อไหลซึมตามไรผมจนเปียก หัวใจของเธอเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะหลุดออกมาจากอก มือสั่นจนแทบยกขึ้นปิดหูแต่เธอไม่กล้า คุณยายยืดตัวขึ้นเต็มความสูงแสงไฟนีออนเหนือศีรษะส่องกระทบผมสีเงินจนแวววาว เงาของเธอทอดยาวลงบนพื้นเย็นเยียบคล้ายเงาของยักษ์ย้ายที่กดทับหัวใจของผู้ยืนตรงหน้า ทุกวินาทีหนักหน่วงเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น ลูกสะใภ้เริ่มหายใจถี่ร่างกายสั่นไหวเหมือนจะทรุดลงกับพื้น เสียงเก้าอี้ไม้ที่มีคนขยับดังขึ้นเบาๆแต่ก็หยุดลงอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครกล้าเข้าไปขัดจังหวะภาพตรงหน้า คุณยายยกมือขึ้นช้าๆนิ้วเรียวยาวสั่นเพียงเล็กน้อยเพราะวัยชรา ปลายนิ้วนั้นชี้ตรงไปที่ลูกสะใภ้ ความใจแท้ของเจ้าข้าได้เห็นหมดแล้ว เสียงแหลมของหลอดไฟที่ดังหึ่งเพิ่มแรงกดดันในอากาศ ลูกสะใภ้เงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆดวงตาเบิกกว้างและเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ลมหายใจสะดุดเหมือนคอถูกรัดแน่นด้วยมือที่มองไม่เห็น แก้วที่แตกบนพื้นยังคงส่งกลิ่นคมของฝุ่นแก้วที่ผสมกับกลิ่นอาหาร เท้าของเธอถอยไปอีกก้าวแต่สะดุดกับขอบโต๊ะจนเสียงดังสนั่น คุณยายยังคงยืนนิ่งร่างกายเหมือนเสาหินที่ไม่หวั่นไหว ความจริงที่ถูกเปิดเผยทำให้ห้องทั้งห้องเหมือนจมอยู่ในแรงสั่นสะเทือน หัวใจลูกสะใภ้เต้นถี่ร่างกายไร้เรี่ยวแรงแต่สายตายังคงถูกตรึงด้วยความเย็นชาของคุณยายริมฝีปากของลูกสะใภ้สั่นระริกพยายามเปล่งเสียงแต่ไม่มีถ้อยคำใดเล็ดลอดออกมา ความเงียบยังคงกดทับทุกคนในโรงอาหารราวกับถูกกลืนหายไปในบรรยากาศที่หนักอึ้ง คุณยายก้าวเข้าไปใกล้อีกครั้งเสียงรองเท้ายางเสียดสีกับพื้นเย็นจัดดังชัดเจน เธอก้มลงเล็กน้อยดวงตาใสแข็งกร้าวฉายแสงสะท้อนที่ทำให้ใครต่อใครต้องเบือนหน้า เจ้าไม่เพียงแต่ไร้ความเคารพแต่เจ้ากลับเผยธาตุแท้ในที่สาธารณะ เสียงนั้นแทรกผ่านโสตประสาทของลูกสะใภ้จนขาอ่อนแทบทรุด มือของเธอจับขอบโต๊ะแน่นเหมือนเกาะไว้กับความจริงที่กำลังพังทลาย กลิ่นคาวจากแกงที่หกค้างอยู่บนพื้นยิ่งทำให้คลื่นไส้ตีขึ้นมาในลำคอ ดวงตาทุกคู่ในโรงอาหารจับจ้องไม่ใช่เพียงมองแต่คือการพิพากษาเงียบๆลูกสะใภ้หอบหายใจถี่ความมืดเริ่มแทรกซึมเข้ามาตามขอบสายตา เธอไม่รู้ว่าความกลัวหรือความอับอายที่ทำให้ร่างกายสั่นแรงกว่ากัน คุณยายยืดอกขึ้นช้าๆเงาของเธอทอดทับลงบนร่างเล็กที่สั่นไหว ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่จะถูกกล่าวต่อไปจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างโดยสิ้นเชิงริมฝีปากของคุณยายค่อยๆขยับอีกครั้ง เสียงเข้มชัดดังแทรกผ่านความเงียบงันเหมือนคมมีดเฉือนอากาศ ตั้งแต่วันนี้ไปเจ้าจะไม่มีสิทธิ์ยืนอยู่ในฐานะคนในครอบครัวของข้า ลูกสะใภ้ชะงักดวงตาเบิกกว้างจนเห็นเส้นเลือดแดงแตกพร่าภายใน ความเงียบว่างเปล่ากดทับลงมาหนักขึ้นกว่าเดิมราวกับกำแพงทั้งสี่ด้านบีบเข้าหากัน เธอพยายามอ้าปากพูดแต่เสียงกลับขาดหายเหมือนถูกกลืนลงคอ น้ำตาไหลรินลงแก้มโดยไม่รู้ตัว เสียงหายใจดังหอบหนักสะท้อนก้องในหูของเธอเอง ผู้คนรอบข้างบางคนเบือนหน้าหนีบางคนยกมือปิดปากด้วยความตกตะลึง ไอร้อนจากหม้ออาหารยังคงเดือดพล่านเหมือนสะท้อนความเดือดดาลที่ไม่มีวันดับ คุณยายยังคงยืนนิ่งสายตาคมไม่ไหวเอนแม้เพียงเสี้ยววินาที เงาที่ทอดลงพื้นยาวเหยียดกลืนกินพื้นที่รอบข้างให้มืดมน ลูกสะใภ้รู้สึกเหมือนถูกผลักตกลงไปในเหวลึกที่ไร้ก้นบึ้ง เสียงในหัวตะโกนดังแต่ริมฝีปากกลับไร้ถ้อยคำใดๆออกมาหัวใจของลูกสะใภ้เต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมันกอก มือที่สั่นระริกพยายามคว้าขอบโต๊ะแต่แรงกลับเลือนหายไปเรื่อยๆพื้นเย็นแข็งกระแทกหัวเข่าเมื่อร่างทรุดลงอย่างหมดเรี่ยวแรง เสียงหายใจของเธอขาดห้วงเหมือนถูกบีบอัดจนไม่อาจรับอากาศเข้าไปได้เต็มปอด กลิ่นแกงที่หกค้างอยู่บนพื้นตลบอบอวนฉุนจนคล้ายจะทำให้สำลัก คุณยายก้าวช้าๆเสียงรองเท้ายางก้องสะท้อนในความเงียบ เธอยืนเหนือร่างที่คุกเข่าแววตาเย็นชาเหมือนสายลมหนาวกลางฤดูร้อน เจ้าลองคิดว่าเงินสามารถปิดบังหัวใจได้แต่สายตาของข้ามองทะลุทุกสิ่ง คำพูดนั้นดังก้องราวกับทุกมุมห้องขยายเสียงให้หนักแน่นยิ่งขึ้น ลูกสะใภ้ตัวสั่นสะท้านน้ำตาหยดลงบนพื้นผสมกับคราบแกงสีแดงเข้ม ผู้คนรอบข้างไม่กล้าแม้แต่จะขยับเสียงเพียงอย่างเดียวที่มีคือการหอบหายใจติดขัดของเธอ โรงอาหารทั้งห้องถูกปกคลุมด้วยบรรยากาศตึงเครียดจนแทบแตกสลาย เงายาวของคุณยายทอดทับบนร่างที่สิ้นเรี่ยวแรงราวกับตราประทับแห่งการพิพากษาลูกสะใภ้เงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนกและสิ้นหวัง เสียงสั่นเครือเล็ดลอดออกมาจากลำคอเหมือนเสียงกระซิบที่แทบไม่ได้ยิน โปรดเมตตาข้า คุณยายยังคงยืนนิ่งร่างสูงใหญ่ในเงาไฟนีออนดูดุดันเกินกว่าความเป็นหญิงชรา สายตาของเธอทิ่มแทงลงมาเหมือนคมดาบที่กดลึกลงในจิตใจ รอบข้างยังเงียบงันมีเพียงเสียงน้ำแกงหยดลงบนพื้นทีละหยด หยดน้ำกระทบกระเบื้องเย็นจัดคล้ายเสียงนับถอยหลังสู่ชะตากรรม ลูกสะใภ้ก้มหน้าลงอีกครั้งน้ำตาหยดลงเปื้อนผ้ากระโปรงราคาแพง ความหรูหราที่เคยเป็นเกราะกำบังกลับไร้ค่าเมื่ออยู่ต่อหน้าความจริงที่เปลือยเปล่า มือของเธอสั่นหนักขึ้นจนแทบยกไม่ไหว คุณยายยื่นมือออกมาช้าๆนิ้วเรียวยาวสั่นเพียงเล็กน้อย แต่ไม่ใช่มือที่ช่วยเหลือหากเป็นมือที่ชี้ลงไปยังหัวใจของอีกฝ่ายอย่างเด็ดขาด เจ้าจะต้องรับผลของการกระทำนี้ต่อหน้าทุกคน เสียงนั้นสะท้อนเหมือนระฆังพิพากษาก้องกังวานไปทั่วโรงอาหารที่ยังเยือกเสียงหอบหายใจของลูกสะใภ้ถี่ขึ้นร่างกายสั่นเทาจนแทบยืนไม่ไหว เธอพยายามเหลือบมองผู้คนรอบข้างแต่กลับพบเพียงสายตาที่เต็มไปด้วยความตกใจและการตัดสิน ไม่มีใครยื่นมือช่วยไม่มีเสียงใดออกมาเพื่อปกป้อง เพียงเงียบงันที่กดทับเหมือนโซ่ตรวนที่มองไม่เห็น คุณยายยืนตระหง่านเหนือเธอร่างกายที่ดูอ่อนแอกลับเปี่ยมด้วยอำนาจน่าหวาดหวั่น แสงนีออนบนเพดานกระพริบวูบวาบฉายแสงกระทบผมสีเงินให้ยิ่งดูเย็นเยือก เมื่อเจ้าเลือกแสดงหัวใจแท้จริงต่อหน้าสาธารณะข้าก็จะตอบด้วยความจริงเช่นกัน เสียงนั้นหนักแน่นเย็นชาราวกับหินผา ลูกสะใภ้หลับตาแน่นหยดน้ำตาไหลลงเปื้อนพื้นเย็นแข็ง เสียงช้อนโลหะที่มีใครทำตกดังขึ้นในมุมห้องก่อนจะเงียบหายอีกครั้ง กลิ่นอาหารที่คละคลุ้งกลายเป็นกลิ่นขมติดคอบีบให้หายใจลำบากยิ่งขึ้น คุณยายก้าวเข้าไปใกล้อีกหนึ่งก้าวเงาของเธอกลืนร่างลูกสะใภ้จนมิด บรรยากาศทั้งห้องคล้ายหยุดนิ่งรอเพียงคำพูดถัดไปที่จะพลิกทุกสิ่ง ริมฝีปากของคุณยายค่อยๆขยับช้าๆเสียงที่ดังออกมาหนักแน่นและเย็นเยียบกว่าครั้งใด จากนี้ไปเจ้าไม่เพียงแต่สูญเสียความไว้วางใจแต่เจ้าจะสูญเสียสิทธิ์ทั้งหมดที่เคยมีในบ้านของข้า คำพูดนั้นก้องสะท้อนราวกับฟ้าผ่าลงกลางใจของลูกสะใภ้ เธอเงยหน้าขึ้นดวงตาเบิกกว้างน้ำตาไหลพรากไม่หยุด ความหนาวเย็นไหลผ่านสันหลังแม้ไอร้อนจากหม้ออาหารยังคงคลุ้งอบอ้าว มือที่สั่นพยายามยกขึ้นเหมือนจะขอร้องแต่กลับตกลงข้างลำตัวอย่างหมดเรี่ยวแรง เสียงซุบซิบจากผู้คนรอบข้างเริ่มดังขึ้นคลื่นกระซิบแผ่วเบาแต่บาดลึก ลูกสะใภ้ได้ยินชัดเจนทุกถ้อยคำเหมือนคมมีดตัดเนื้อใจ สายตาที่จับจ้องมาจากทุกทิศทุกคู่ดวงตาเปรียบเสมือนดวงไฟที่แผดเผา คุณยายยืนนิ่งดวงตาคมไม่ไหวเอนแม้เสี้ยววินาที แสงไฟนีออนกระพริบเหนือศีรษะอีกครั้งเสียงหึ่งก้องคล้ายเสียงเตือนสุดท้าย โรงอาหารทั้งห้องถูกปกคลุมด้วยแรงกดดันที่หนักหน่วงจนแทบระเบิดออกมาลูกสะใภ้หอบหายใจถี่ร่างกายสั่นระริกเหมือนใบไม้ต้องลมแรง เธอพยายามเอื้อมมือคว้าอากาศรอบตัวแต่กลับรู้สึกว่างเปล่าไร้ที่ยึดเหนี่ยว หัวใจเต้นแรงจนเสียงก้องสะท้อนอยู่ในหูเอง ผู้คนรอบข้างยังคงจับจ้องไม่มีใครกล้าขยับแม้เพียงก้าวเดียว คุณยายก้าวออกมาช้าๆแสงไฟส่องลงบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยร่องรอยประสบการณ์และความเด็ดขาด เงาที่ทอดลงพื้นดูใหญ่โตผิดธรรมชาติกลืนกินทุกสิ่งรอบข้างให้มืดมัว เจ้าคิดว่าไม่มีใครเห็นแต่ข้ากลับเห็นทุกอย่างที่เจ้าทำ เสียงนั้นดังชัดเหมือนระฆังที่ตีสะท้อนในโบสถ์ว่างเปล่า ลูกสะใภ้สะดุ้งทั้งร่างน้ำตาเอ่อคลอจนพร่ามัวสายตา เธอรู้สึกเหมือนพื้นเย็นเยียบกำลังยุบตัวลงกลืนเธอให้จมลึกไปเรื่อยๆไอร้อนจากหม้ออาหารพลุ่งพล่านขึ้นสูงคล้ายกำแพงควันกั้นเธอออกจากโลกภายนอก บรรยากาศทั้งห้องเงียบงันหนักอึ้งทุกวินาทีคืบคลานเหมือนโซ่ตรวนพันธนาการ คุณยายหยุดยืนตรงหน้าร่างสง่าแผ่พลังที่ไม่อาจปฏิเสธได้ ดวงตาคมจ้องลึกเข้าไปจนลูกสะใภ้ต้องเบือนหน้าหนีด้วยความหวาดหวั่นเสียงหายใจติดขัดของลูกสะใภ้ดังก้องในห้องที่เงียบสงัด เธอพยายามเบือนหน้าหลบแต่แรงกดดันจากสายตาคมของคุณยายกลับตรึงร่างให้นิ่งค้าง เหงื่อเย็นไหลซึมตามไรผมร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกกักขังด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น เจ้าเผยหัวใจแท้จริงของตนเองแล้วต่อหน้าทุกคน น้ำเสียงของคุณยายหนักแน่นเย็นเยียบจนทำให้บรรยากาศหนาวเหน็บ ลูกสะใภ้หลับตาแน่นหยดน้ำตาไหลพรากราวกับสายน้ำไม่อาจหยุดได้ เสียงซุบซิบรอบห้องดังขึ้นอีกครั้งคลื่นเสียงประณามลอยวนในอากาศ ทุกสายตายังคงจับจ้องเหมือนเปลวไฟนับร้อยกำลังเผาไหม้ กลิ่นแกงที่หกกระจายยังคงฉุนขมตอกย้ำความน่าอับอายอย่างโหดร้าย ลูกสะใภ้ยกมือสั่นเทาขึ้นจับอกหัวใจเต้นทีรัวจนเจ็บแปลบ คุณยายก้าวเข้าใกล้อีกเพียงก้าวเดียวเงาของเธอทาบทับจนร่างนั้นหายไปเกือบมิด โรงอาหารทั้งห้องเหมือนหยุดหายใจรอคอยประโยคถัดไปที่จะเป็นเหมือนค้อนตอกลงสุดท้ายริมฝีปากของคุณยายค่อยๆแย้มออก เสียงของเธอหนักแน่นแต่เย็นชาแทรกผ่านความเงียบงันที่ปกคลุม ตั้งแต่วันนี้ไปเจ้าไม่มีที่ยืนในบ้านของข้าอีกต่อไป ถ้อยคำดังสะท้อนรอบห้องราวกับกำแพงทั้งสี่ด้านขยายเสียงให้ก้องยิ่งขึ้น ลูกสะใภ้สะอื้นพร่าร่างกายทรุดต่ำจนแทบซบลงกับพื้น น้ำตาไหลอาบแก้มผสมกับกลิ่นคาวของแกงที่กระจายอยู่ใต้เท้า มือทั้งสองยกขึ้นเหมือนจะวิงวอนแต่ก็สั่นเทาจนไร้เรี่ยวแรง ผู้คนรอบข้างเบือนหน้าหนีบางคนก้มศีรษะด้วยความเกรงกลัวต่อพลังเงียบงันของคุณยาย แสงไฟนีออนเหนือศีรษะกระพริบวูบอีกครั้งเสียงหึ่งยาวดังคล้ายเสียงคร่ำครวญ บรรยากาศในโรงอาหารยิ่งกดดันหนักลงราวกับทุกสิ่งถูกตรึงให้หยุดนิ่ง คุณยายยืดอกเต็มความสูงดวงตายังคงตรึงแน่นบนร่างที่สั่นระริกเบื้องล่าง เงาของเธอทอดทับเหมือนตราประทับแห่งคำพิพากษาที่ไม่มีวันถอยกลับเสียงสะอื้นของลูกสะใภ้ก้องสะท้อนแข่งกับความเงียบอึดอัดในห้อง หัวไหล่สั่นระริกเหมือนต้นไม้เล็กต้องพายุใหญ่ มือที่สั่นเครือยกขึ้นปิดหน้าแต่ไม่อาจปิดบังน้ำตาที่ไหลพร่าออกมาได้ กลิ่นข้าวแกงที่ชื้นติดพื้นผสมกับกลิ่นเหงื่อเย็นกลายเป็นความอึดอัดที่กดทับทุกการหายใจ คุณยายยืนนิ่งดวงตาที่แข็งกร้าวทอประกายเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็งหนา ทุกคำพูดที่เอ่ยออกมาก่อนหน้านี้ยังคงสะท้อนในโสตประสาทของทุกคน ไม่มีใครกล้ากระซิบไม่มีใครแม้แต่จะขยับเก้าอี้ โรงอาหารทั้งห้องเหมือนถูกตรึงด้วยแรงลึกลับที่ไม่อาจอธิบาย ลูกสะใภ้ค่อยๆลดมือลงดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ริมฝีปากสั่นเหมือนจะเปล่งคำแต่เสียงกลับติดขัดในลำคอ คุณยายก้าวเข้ามาอีกก้าวเงาของเธอเข้มทับลงบนพื้นกระเบื้องเย็นจัด ทุกการเคลื่อนไหวช้าหนักและเต็มไปด้วยแรงกดดันที่ทำให้บรรยากาศหนักอึ้งยิ่งกว่าเดิม เสียงหัวใจของลูกสะใภ้ดังชัดในอกราวกับกลองพิพากษาที่เต้นไม่หยุดคุณยายหยุดยืนตรงหน้าร่างสูงใหญ่ภายใต้แสงไฟนีออนที่กระพริบวูบวาบ เธอก้มหน้าลงเล็กน้อยดวงตาคมจ้องตรงเข้าไปในดวงตาที่พร่ามัวด้วยน้ำตาของลูกสะใภ้ สิ่งที่เจ้าทำไม่ได้ทำร้ายเพียงข้าแต่เจ้าทำร้ายหัวใจของครอบครัวทั้งหมด เสียงนั้นต่ำหนักและก้องสะท้อนจนทุกคนขนลุก ลูกสะใภ้หอบหายใจแรงร่างกายสั่นสะท้านจนเหมือนจะขาดใจ เธอพยายามเอื้อมมือคว้าแขนของคุณยายแต่ถูกสะบัดสายตาเย็นเยียบปัดออกโดยไม่ต้องแตะต้อง ผู้คนรอบข้างมองภาพนั้นด้วยความอึ้งงันราวกับเห็นการพิพากษาในที่สาธารณะ เสียงน้ำหยดจากท่อด้านหลังห้องก้องสะท้อนเพิ่มความเงียบที่บีบคั้น กลิ่นอับชื้นผสมกับไอร้อนจากหม้ออาหารยังคงคลุ้งหนาแน่น ลูกสะใภ้คุกเข่าต่ำลงจนหน้าผากเกือบแตะพื้น เงาของคุณยายทอดยาวคลุมร่างนั้นไว้ทั้งร่างราวกับผืนดินกำลังจะกลืนเหยื่อ ทุกคนรู้ว่ายังไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการเปิดเผยทั้งหมด เสียงหอบหนักของลูกสะใภ้สะท้อนก้องไปทั่วห้องที่เงียบงัน เธอก้มหน้าต่ำจนเส้นผมหล่นปกปิดใบหน้าที่เปียกชื้นด้วยน้ำตา หัวใจเต้นแรงจนเจ็บแน่นในอกเหมือนถูกบีบด้วยมือเหล็ก คุณยายยืนนิ่งเงาของเธอยังคงทาบทับเหมือนกำแพงที่กดลงบนร่างตรงหน้า เจ้าคิดว่าความหยิ่งโสจะทำให้เจ้าสูงส่งแต่แท้จริงแล้วมันทำให้เจ้าตกต่ำยิ่งกว่าผู้ใด น้ำเสียงชัดถ้อยชัดคำแทรกเข้าไปเหมือนมีดกรีดกลางหัวใจ ลูกสะใภ้สะอื้นพร่าเสียงสั่นเครือจนกลายเป็นเสียงครางต่ำผู้คนรอบข้างไม่อาจละสายตาได้ทุกสายตาเต็มไปด้วยความสลดและหวาดหวั่น แสงนีออนบนเพดานกระพริบอีกครั้งสาดเงาที่เคลื่อนไหวช้าเหมือนภาพหลอน กลิ่นควันร้อนจากหม้อแกงยังตลับอวนผสมกับกลิ่นเหงื่อและน้ำตา บรรยากาศหนักอึ้งจนเหมือนอากาศถูกสูบออกจากห้องทั้งห้อง ลูกสะใภ้ค่อยๆยกมือสองข้างประนมสั่นไหวราวกับคนหมดสิ้นเรี่ยวแรง ริมฝีปากของเธอสั่นระริกเอื้อนเอ่ยคำขอโทษที่แทบไม่เป็นเสียงเสียงขอโทษแผ่วเบารั่วไหลจากริมฝีปากลูกสะใภ้คล้ายลมที่แทบไม่อาจขยับอากาศรอบตัว ผู้คนรอบข้างเงียบงันสายตาทุกคู่ยังคงตรึงแน่นที่ภาพเบื้องหน้า คุณยายยืนนิ่งไม่ไหวเอนแม้คำร้องให้วิงวอนนั้นจะดังสะท้อนในความเงียบ คำขอโทษที่ออกมาหลังจากถูกเปิดโปงไร้ค่า เสียงของเธอชัดเจนและเย็นเยียบราวกับหยดน้ำแข็งตกลงกลางกองไฟ ลูกสะใภ้สะดุ้งสุดตัวหยาดน้ำตาไหลทะลักลงแก้มอย่างไม่อาจควบคุม หัวใจเต้นรัวจนเหมือนจะหยุดในทุกจังหวะ กลิ่นอับจากพื้นเปียกชื้นและเศษอาหารที่หกเกาะติดในอากาศหนาแน่น แสงนีออนยังคงกระพริบเป็นระยะเงาของคุณยายสั่นไหวราวกับสัตว์ร้ายที่เตรียมพุ่งเข้าหาเหยื่อ ผู้คนรอบห้องมีบางคนหลับตาลงบางคนยกมือกุมปากด้วยความตึงเครียด ลูกสะใภ้คุกเข่าต่ำลงอีกร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกแรงกดทับจากพื้นโลก แต่คุณยายยังไม่ยื่นมือช่วยดวงตายังคงเย็นชาและเฉียบคม ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่จะตามมาหลังจากนี้ยังหนักหน่วงยิ่งกว่าเดิมเสียงกรีดร้องในใจของลูกสะใภ้ดังสะท้อนแต่ริมฝีปากกลับไร้เรี่ยวแรงจะเปล่งออกมา เธอหอบหายใจถี่สายตาพร่ามัวเหมือนโลกทั้งห้องหมุนวนรอบตัว กลิ่นควันร้อนผสมกลิ่นเหล็กเก่าจากท่อสนิมยิ่งทำให้หายใจติดขัด คุณยายก้าวเท้าเพียงหนึ่งก้าวเสียงรองเท้ากระทบพื้นแข็งก้องสะท้อนดั่งระฆังพิพากษา ทุกสายตาเบิกกว้างหัวใจของผู้คนเต้นระทึกตามจังหวะการก้าวนั้น เจ้าลืมไปแล้วหรือว่าข้าคือใคร เสียงชัดถ้อยแผ่วต่ำแต่กดทับลงมาหนักหน่วงราวกับฟ้าร้องใกล้หู ลูกสะใภ้เงยหน้าขึ้นทันทีดวงตาเบิกกว้างเหมือนเพิ่งตื่นจากฝันร้าย เงาสูงใหญ่ของคุณยายสาดทับลงมาบนร่างที่คุกเข่าจนเหมือนร่างนั้นเล็กจ้อยไร้ค่า บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันที่มองไม่เห็นแต่ทุกคนรู้สึกได้จนผิวหนังขนลุกซู่ เสียงช้อนโลหะที่วางค้างไว้บนถาดอาหารสั่นสะท้อนเบาๆราวกับตอบสนองต่อความตึงเครียด หัวใจของลูกสะใภ้เหมือนกำลังจะหยุดเต้นเมื่อรู้ว่าความลับทั้งหมดกำลังจะถูกเปิดเผยต่อหน้าทุกคนลมหายใจของลูกสะใภ้ขาดห้วงเหมือนมีมือมองไม่เห็นบีบคอไว้แน่น เสียงก้องจากเพดานโลหะเก่าดังสะท้อนกลับมาราวกับทุกถ้อยคำของคุณยายไม่อาจเล็ดรอดหนี ข้าคือผู้ที่สร้างบ้านนี้ผู้ที่เลี้ยงดูบุตรชายของเจ้าและผู้ที่เจ้ากำลังเหยียบย่ำศักดิ์ศรีอยู่ ถ้อยคำแทงลึกเหมือนคมมีดที่กรีดซ้ำลงบนบาดแผล ผู้คนรอบห้องขยับตัวไม่ได้สายตาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก ลูกสะใภ้สั่นสะท้านน้ำตาหยดลงบนพื้นกระเบื้องเป็นวงเล็กๆซ้อนทับกัน กลิ่นชื้นคาวสนิมจากท่อผสมกับกลิ่นอาหารร้อนแรงยิ่งกว่าเดิมราวกับห้องทั้งห้องกำลังเดือดพล่าน แสงไฟนีออนกระพริบแรงขึ้นเงาของคุณยายยืดยาวบนผนังเหมือนเงาของยักษ์ย้าย ลูกสะใภ้พยายามอ้าปากพูดแต่เสียงที่ออกมากลับแตกหักไม่เป็นคำ เธอรู้สึกได้ถึงเหงื่อที่ไหลซึมทั่วแผ่นหลังและหยดลงตามไรผม หัวใจบีบแน่นจนแทบแตกออกเมื่อเสียงของคุณยายดังขึ้นอีกครั้ง ความจริงกำลังจะเผยและเจ้าจะหนีไปที่ใดไม่ได้อีกบรรยากาศเงียบงันหนักอึ้งจนทุกลมหายใจเหมือนหยุดนิ่ง ลูกสะใภ้นิ่งคุกเข่าอยู่ตรงนั้นน้ำตาอาบแก้มดวงตาสั่นไหวด้วยความละอาย คุณยายก้าวเข้าไปใกล้เงาของเธอเล็กลงเมื่อยืนอยู่ตรงหน้าราวกับยอมเปิดใจในห้วงสุดท้าย ข้าไม่ได้ต้องการทำร้ายเจ้าข้าเพียงอยากเห็นว่าใจเจ้าจริงแท้เพียงใด น้ำเสียงอ่อนลงแต่ยังคงหนักแน่นดั่งภูผา ลูกสะใภ้ยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาสูดลมหายใจลึกร่างกายสั่นเทาแต่เปล่งเสียงออกมาอย่างชัดเจน ข้าผิดเองข้าจะเริ่มต้นใหม่และจะไม่ปล่อยให้ความทะนงทำลายครอบครัวนี้อีก ผู้คนรอบข้างถอนหายใจยาวความตึงเครียดที่บีบคั้นค่อยๆคลายลง คุณยายพยักหน้าช้าๆสายตาอ่อนโยนฉายแววให้อภัย กลิ่นอาหารที่ยังอุ่นอยู่ในหม้อค่อยๆกลับมาแทนที่กลิ่นชื้นอับรอบห้อง แสงนีออนหยุดกระพริบสาดส่องนิ่งสงบเหมือนบอกให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับสู่ความสมดุล และในความเงียบนั้นเสียงหัวใจของทั้งสองรุ่นเริ่มเต้นไปในทิศทางเดียวกันอีกครั้ง